การเราต้องการที่จะทำให้ นักกีฬาของเราเนี่ยได้มีโอกาสอย่างเงี้ยมากๆขึ้นเราจะเห็นว่าเล่นกอล์ฟดีเนี่ยธงชาติไทยเราไปปรากฏอยู่ตรงนั้นตลอดเวลานะฮะสิ่งเหล่านี้นะครับที่เราอยากจะ ที่จะกระทำนะครับในช่วงเวลาจริงๆแล้วเราเหลือแค่ปีเดียวนะครับปีหน้าสวชุดนี้ผ่านสองฝ่ายเนี่ยมีข้อเสนอแนะมีข้อมูลที่เราจะเป็นประโยชน์ของเราที่เราจะไปเก็บไป นะครับ Sport City เนี่ยเราได้ยินมาตั้งแต่เริ่มต้น ที่มา ความละเอียดความชัดเจนความแคลงใจ นะครับแคลงใจที่ว่าแล้ว Sport City จริงๆแล้วเนี่ย มันมีวัตถุประสงค์หลักในเรื่องบอกว่าสงขลาพร้อมในกีฬาประเภทไหน สงขลาพร้อมที่จะเป็นเจ้าภาพ จัดการแข่งขันกีฬาซีเกมในอีก2กีฬาซีเกมนะครับในปี 68 นะครับเมื่อเช้าพอดีก่อนมาถึงเนี่ยผมนั่งรถมาเนี่ยก็ท่านผอ.กกท.ท่านก็ได้โทรมาอัปเดตผมเพราะเมื่อวานผมถามท่านว่าแล้วสงขลาเนี่ย จะเป็นเจ้าภาพกีฬาอะไรบ้างในซีเกมนะครับและในขณะเดียวกันเราทราบว่าในอีก2ปีข้างหน้า สงขลาจะเป็น1ใน3ประเด็นอื่นๆที่ทุกท่านเห็นว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับทาง สมาชิกวุฒิสภาที่เพียงแน่นอนเพราะตอนนี้ท่านสุรเชษฐ์ท่านก็ลงมาใต้เหมือนกัน แต่เพียงแต่ว่าท่านลงมาในอีกตำแหน่งหนึ่งนะฮะท่านมาในตำแหน่งประธานชนภาคใต้ นะครับอันนั้นก็เป็นอีกบทบาทหนึ่งของสวชุดนี้นะฮะสวชุดตามรัฐธรรมนูญบทเฉพาะกาลในรัฐธรรมนูญว่าสวจะต้องติดตามเสนอแนะเร่งรัดในเรื่องของการปฏิรูปและการดำเนินการตามยุทธศาสตร์ชาติ
ความเข้มแข็งไง เพราะว่าน่าจะเป็นจังหวัดเดียวของประเทศที่มีคณะกรรมการมีสำนักงานคณะกรรมการกีฬา
จังหวัดเสนอความพร้อมเพื่อให้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาประกาศนะครับที่ท่านมาติดตามงานวันนี้ครับ รับผิดชอบงานความเป็นเลิศก็คือสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดสงขลาเดี๋ยวท่านก็คงจะไปเจอที่และก็เลยเท้าความให้ท่านฟังว่าสงขลาเราเนี่ยครั้งแรกที่เป็น Sport City เพราะการเป็นเมืองกีฬาเนี่ยเขาจะได้เรื่องงบประมาณนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะบอกว่าเราได้เรื่องอะไรเราได้ประมาณปีละ2 ล้านแต่จุดขายของเราคือเราบอกว่าเอากีฬายอดฮิตเช่นถ้าเรามีแบ่งสายฟุตบอลภาครัฐภาคเอกชนเนี่ยร่วมออกกำลังกายและเล่นกีฬาเพื่อดูแลสุขภาพด้วยเพราะความเป็นเลิศเนี่ยมันเกิดขึ้นเราจะต้องมีศูนย์ฝึกกีฬายกตัวอย่างว่ามหาลัยทักษิณเนี่ยเลือกมาจากทีรัฐ เขาให้ไปเป็นศูนย์ฝึกที่มหาลัยทักษิณเลยถ้าที่ม